วันนี้อยู่ผม พี พี เอ พี Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม ซ่อนแอบ อี พี ที่สาม ใครยังไม่ได้กด Starter ที วี ก็ไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ หากถ้าเกิดน้องๆเจอ พี พี เอ พี Channel ก็มาทักทายผมด้วยนะครับ อ่า วันนี้แค่จะมาดูของใหม่ ว่ามีอะไรมั่ง มีด่านใหม่เพิ่มมาไหม ถ้าเกิดมีอะไรก็ขออภัยนะครับ ท่อน้ำทิ้งสิ่งของ มีด่านใหม่ไหมล่ะครับ ท่อน้ำทิ้งสิ่งของครับผม โรงเรียนครับผม มีโรงเรียนกับท่อ ท่อทิ้งสิ่งของครับ เป็นอันใหม่นะ เจอก็เล่นกันได้นะ ผมก็ไม่รู้กัน ผมก็มันอัปเดตใหม่ก็ไปเลยดู แล้วก็มีเพลงใหม่มาด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่นก็โหลดเล่นกันได้นะ ผมเลเวลยี่สิบสามนะ อย่าว่าผมมาเลเวลเยอะนะ ก็เลเวลน้อยๆนิดเดียว โห คนนี้โคตรแอบเนียนเลยครับ เป็นผมนะผมไม่แอบอย่างนี้เนี่ย ไม่ค่อยเนียนหรอกครับ นี่ไม่คำว่ามาตีกันนะ หิวขี้ ถนนใหญ่หรูหรา เพลงเปลี่ยนไปเหมือนเขาจะอัปเดตเพลงใหม่ มาดูกันได้หมดนะเพลงเพลงอะไร เป็นรถ เป็นอะไรเนี่ย ห้องสุขาพกพา อ่า แอบตรงไหนดีนะ แอบตรงไหนดีอะ โอเค น้องๆบอก พี่คะทำไมมันล็อกไม่ได้ อ่า มาตรงไปตรงนี้ปุ๊บ ให้กดเข้าไปปุ๊บ นี่มันจะล็อก เนียนแล้ว นี่ไม่ อันนี้โดนแน่ถ้าเกิดผมเป็น หัวร้อน โอ้โห มีคนเลเวลเยอะกว่าผมไหม ผมเลเวลสูงสุด ในด่านนี้ เจ๊น้องจะรีบไปนะ น้องใส่กดนี่แล้วมากันแล้วเราก็จะปีนตาม เออ ตัดตอนเดี๋ยวผมจะตัดนะ ตอนถึงด่านต่อไปแล้วแล้วกัน โอเคก็กลับมาแล้วนะ โอเคหมดเวลาแล้ว มาจะไปด่านอะไร โอ้แต่ละครั้งก็เปลี่ยนเพลงครับ เพลงเพราะมาก แต่เมื่อก่อนตึงตึงตึง จะเป็นกล่องไม่เอา อยากเป็นโทรศัพท์ ผมรู้โทรศัพท์ต้องแอบตรงไหน โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำที่นะ น้องก็มาแอบตรงนี้บลูบกระโดดขึ้นมา ชึบชึบนอแอบตรงนี้ได้ไหม มันไม่เนียนนะ นี่มันต้องแอบอย่างนี้ งั้นจุดๆจะบอกให้ มีคนเจอนมแล้วอะ หมายเลขยี่สิบสาม จอระหว่างนี้ก็ผมอยู่ใน ห้องที่หนึ่งร้อย สิบสิบสองครับ ถ้าเกิดน้องๆก็เจอก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะ แอบเซฟโนหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สกิททีวี มีคนมาแอบตรงนี้ไม่ได้ไม่ชอบผมก็ชอบมาแอบตรงนี้ บางคนก็รู้ไปแล้ว เรื่องข่าวเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ ร้านผมมีใครมาไหม โชว์ตัวโชว์ตัว ตัวอยู่นี่ อ๋อ คนลูกสวนเราจะแอบเส้นหนึ่งหนึ่ง พี พี เอ พี Channel อาชีพผมเอง เฮดเฮด วาววาโรสอะไรก็ไม่รู้เอฮา หิวขี้ เนี่ยตรงนี้ครับจะไม่จะไม่มีคนค่อยมาดู ตรงนี้มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคุณเฮ้ย เราหลับตาไปเมื่อกี้นี้ ไม่ดูหรอก ไม่ดี คนชั่วเขาจะมา อ่านี่ก็ให้ดูว่าเวลาเราได้เงินแล้วก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะให้พวกเราดู พออ้าว อะไรมาอีกล่ะ ถ้าเกิดมีอะไรก็ขออภัยนะ เครื่องผมตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ได้เงินมาทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท นี่ครับท่อน้ำทิ้งครับ นี่ครับของท่อน้ำทิ้ง อ่ามาดูกันนะแคมป์บ้าน อันดันเจียน บ้าน โรงเรียน ออฟฟิศ การก่อสร้าง ปราสาท ถนนใหญ่หรูหรา ดันเจียน พื้นที่ก่อสร้าง ท่อน้ำทิ้งนี่ครับ นี่ครับท่อน้ำทิ้งครับ เป็นไงครับ อ๋อได้ดูกันแล้วใช่ไหมครับ อ่า อ่าต่อไปด่านต่อไปด่านเลยพอด่านต่อไปจบก็ เลิกแล้วครับ ตอนนี้อ่านะ อะไรนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรก็ผมจะดูว่ามินพีพี Channel มายัง โอเคมินพีพี Channel ไม่ยังไม่มานะครับ ส่วนเกมแรนเจอร์รอสิบ sub ก่อน เอ้าโหด่านเข้ม ด่านแคลมครับด่านแคลม ด่านแคลมด่านแคลม ได้เป็นอะไรเนี่ย โห ผมรู้แล้วไปอยู่ตรงไหน ทำไมถึงมีคนรอดเลยไหม อ่า โอเคก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามคุย Channel ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยนะ เมื่อกี้หลุด